อยากทราบใช่ไหมครับว่าภูมิศาสตร์ภูมิสังคม ชาติพันธุ์ ความหลากหลายในแต่ละภูมิภาคของสังคมไทยนั้นส่งผลต่อประเพณี 12 เดือนอย่างไร เรามาค้นคว้าเรื่องประเพณี 12 เดือนนี้กัน ในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ผมจะมาเล่าให้ฟังทั้ง 12 เดือนเลยครับ ประเพณี 12 เดือนนั้นมีทั้งประเพณีหลวงแล้วก็ประเพณีของราษฎรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เกี่ยวข้องกับภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์ที่ว่านั้นก็คือลมฟ้าอากาศ พื้นที่และก็อาชีพนะครับ รวมทั้งภูมิสังคมของชาติพันธุ์หรือชนชาติในแต่ละภูมิภาคด้วย ดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนนะครับที่จะสืบสานประเพณี 12 เดือนนี้ให้ดำรงอยู่คู่กับสังคมไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษาประเพณี 12 เดือนด้วยความเข้าใจที่มาที่ไป ก็จะเป็นการรักษาอัตลักษณ์และความเป็นชนชาติไทยของเราไว้ได้ ครั้งหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังทีละเดือนทีละเดือนไปเลยนะครับ ติดตามฟังให้ครบทั้ง 12 เดือนนะครับ ครั้งต่อไปผมจะเริ่มด้วยเดือน 5 แปลกใจไหมครับว่าทำไมผมเริ่มด้วยเดือน 5 ไม่ใช่เดือน 1 ติดตามตอนต่อไปครับ